สวัสดีค่ะ เจี๊ยบเจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบเจี๊ยบจ้า มื้อนี้นะคะเด้อเจี๊ยบเจี๊ยบหกกอเฮ็ดคลิป YouTube ค่ะ คลิปแรกค่ะ พี่น้องคลิปแรกนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่น้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเจี๊ยบสีดังได้หรือว่าสียุบได้หรือสิเป็นจังได้กับตามชีวิตของเจี๊ยบฝากไว้กับพี่น้องแฟนเพลงสุขุสุขคนนะคะเด้ออ่ามื้อนี้กะจังใดกะขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องถ้าเกิดว่าอันใดที่เจี๊ยบนี่เฮ็ดบ่ถูกหรือว่าเฮ็ดบ่อ่าเหมาะสมหรือจังใดกะขอโทษขออภัยไว้ก่อนเด้อค่ะเด้ออ่าผู้ใดมีอีหยังแนะนำหรือว่าชี้แจงกะซอยเจี๊ยบนี่เด้อค่ะมื้อนี้เจี๊ยบสิมาเฮ็ดคลิป ยำขนมจีนค่ะพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นเอิ้นขนมเส้นเนาะเออแต่ว่าอันภาษากลางเพิ่นก็จะเอิ้นว่าไอ้ข้าวปุ้นเออนะคะอ่าแล้วบัดนี้เก็บเตรียมอันนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเจียวกับปั้นมาอย่างดีค่ะพี่น้องเรียบร้อยเลยใส่ปลาแดกยังเรียบร้อยเดี๋ยวมือหน้ามือหน้านะคะพี่น้องเจี๊ยบสิเฮ็ดให้เบิ่งสดๆเลยว่าน้ำจิ้มของเจี๊ยบนี่เฮ็ดแบบไหนอะนะคะเจี๊ยบสิเทราดเลยเด้อค่ะพี่น้องเทราดเลย ว้าว ขนมเส้นโลนึงนะคะทุกคน ขนมเส้นหนึ่งโลอ้าวใส่หอมเปรย์ก่อนจ้ะ ใส่หอมเปรย์ก่อน ใส่หอมเปรย์หอมเปรย์เขาเจ้าก็เอิ้นผักชีใบเลื่อยเด้อค่ะพี่น้องเออชีใบเลื่อยเนาะค่ะเฮ็ดบ้านๆนะคะกินแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง อ้าว เดี๋ยวแกสิคนกันนะคะทุกคน มาเด้อค่ะ มากินน้ำกันค่ะ มากินน้ำกันเด้อพี่อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาพี่พี่น้อง แบบใดบัดทีนี้สิกินเบิดบ่น้อบัดทีนี้เนาะ มาซอยกันเด้อบัดทีนี้พี่น้องเด้อ มาซอยเก็บเด้อ มา โอ้ คือเป็นตาแซ่บแท้จ้าเบิ่งในหั่นนะพูนะ กะละมังบักไงนะคะ เกียกสิมีหมักแตงนะคะหมักแตงนี่เป็นหมักแตงของเจี๊ยบเองค่ะเจี๊ยบปลูกหมักแตงนะคะหมักแตงเจี๊ยบเอง หมักแตงแล้วก็ หน่อไม้ค่ะพี่น้องหน่อไม้หน่อไม้นี่ก็เป็นของเจี๊ยบเองนะคะเจี๊ยบมีสวนหน่อไม้นะคะพี่น้องเจี๊ยบมีสวนหน่อไม้ได้เจี๊ยบลองซิมมันก่อนเด้อ ซิมมันก่อนว่ามันแซ่บบ่โอ้ยหินก็หลายเนาะจ้าพี่น้องหินก็หลายหลาย อืม ก็แซ่บค่ะ มาเด้อจ้าเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บไหม แซ่บแซ่บพอดีเลย แซ่บค่ะแซ่บ แซ่บแซ่บ มาพี่น้อง อืม ลืมลืม ทอดโครงไก่จ้ะ ทอดโครงไก่ ทอดเองก็ห่อนๆแล้วก็มา ทอดโครงไก่ ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง ใส่ตัวมัน มันบ่คือแม่เนาะ ใส่มือมันยังแซ่บ อืม น้ำมันไผ่เลี้ยงอ่อนๆ คนกัน อันนี้มันจะเป็นอัน เส้นอันเส้นมุ่นไหมคะพี่น้อง จะไปซื้อเส้นมุ่นเขาเจ้า ว่ามันเส้นอันนั้นดิ ว่ามันเส้นเป็นติ้วนะเส้นมุ่น สดนานจักบาทก็น่ะ อืม อืม อืมก็ได้ครับ หินหลายหลายมาพี่น้องหินหลาย หน่อไม้จ้าทุกคนหน่อไม้ อืมแบบ เอาทั้งใส่มือทั้งใส่ส่วนแบบนี้มึงเอาลงไป <laughs> ขนาดแบบไรก็เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แบบ หมักแดง กินกับผักแซ่บ สุดยอดแบบนี้ มาเด้อมาเด้อ อืม เผ็ดกับเผ็ด หินจอ หินจอเจ็บไหมพี่น้อง ทอดโครงไก่มา หน่อไม้แซ่บแห้ง ตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าตำบักหุ่งเด้อ มื้อหน้าสิตำบักหุ่งสู่กิน อืมคือเบ็ดบัดที่นี่พี่น้อง อืม หินก็ได้เนาะ พูดนะเสียงเกียดห้อง เสียงเกียดกับพ่อเกียดห้องพูดนะ อืม เจ้า มันบ่เป็นเส้นเนาะ มันละมุนเลย อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด ลืมหัดน้ำมาที่พี่น้อง อืม ไปหาเอาน้ำกัน จังได้กับฝากไว้นะพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่วยเป็นกำลังแรงใจ ให้เจี๊ยบนะ เพื่อจะได้มีคอนเทนต์ดีๆที่ยังใหม่ๆมาเสนอแนะพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่ง วิถีชีวิตบ้านๆจ้ะเกษตรกรน้อยๆ จาก ลูกผู้หญิงคนหนึ่ง ที่หันเหไปเฮ็ดงานในกรุงเทพกรุงไทย พอมาติดโควิด ก็เลยต้องได้กลับมาอยู่บ้านได้กลับมาอยู่ไฮ่อยู่นา เพื่อว่าจะหาเงิน เลี้ยงครอบครัว ก็เลย เฮ็ดไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เจี๊ยบด้วยนะค่ะ โอ้ยแสบแห้งเจือใจหอดมือเนาะพี่น้องเอ้า จังไดก็ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนนะคะ ผู้เบิ่งผู้ติดตามชมก็ได้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคลิปนี้เอาไว้จำนี้ซะก่อนเดี๋ยวคลิปหน้า เก็บสิมาเฮ็ดคอนเทนต์ใหม่ๆอยากให้เก็บเฮ็ดอีหยังกะบอกด้วยค่ะ พิมพ์บอกเก็บได้ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ